สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า HONDA CBR 650R นะครับคันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นรถปี 2022 เลขไมล์เพียง 10,000 ต้นๆเท่านั้นครับสภาพสวยครับมาพร้อมกับของแต่งจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมแต่งอะไรบ้างมาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 13,534 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเดินไมล์สวยใสเช่นเคยครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนมาครับคันนี้ครับหัวโช้คสวยนะครับไม่มีรอยขัดรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยนะครับไม่มีรอยคันนี้มาพร้อมกับกระสบัดแต่งจาก YSS ครับมาฮะประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวสอต่างๆไม่มีละลามปอกแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมไม่คดไม่งอกระปุกมันเบรกสวยใสนะครับไม่มีรั่วซึมไม่มีหลุดร่อนนะฮะสำหรับสีนี่ประกับคันเร่งครับตัวสอต่างๆก็ไม่มีละลางเลยฮะคันนี้กุญแจชิปครบ2ดอกครับ ฝาถังสวยครับไม่มีรอยนะครับตัวถังเนี่ยจะบอกว่าไม่มีรอยขนแมวไม่มีบุบลักยิ้มสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนจะคงเป็นหนังเดิมเดินด้ายสีแดงครับไม่มีขาดไม่มีรูแฟนดี้ด้านท้ายสวยสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวด้านหน้าครับคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งทรงสูงครับนี่ฮะ ไล่น็อตไทเทเนียมนะครับด้านหน้ารวมถึงอุกระจกแต่งครับเป็นคาร์บอนแท้ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับนี่ฮะแทบไม่มีรอยหินเช่นเดียวกันครับสวยใสเหมือนใหม่บังโคลนหน้าเดิมนะฮะ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 13,000 กิโลเมตรแท้ครับ ล้อด้านหน้าครับนี่ฮะไดสีทองสวยครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้านะครับหมุดนี่ไล่เป็นไทเทเนียมนะครับสวยงามครับแทบไม่สึกเลยนะฮะกระบอกโช้คสวยคาลิปเปอร์เดิมสวยนะครับไม่มีรอยคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งด้วยและดูคอท่อนะฮะ นี่ครับสวยใสเหมือนใหม่อกล่างครับแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนไฟดิ้งด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มครับไฟเลี้ยวด้านข้างแต่งนะครับเป็น LED นะครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดรอดแน่นอนครับฝาวาล์วสวยไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแข็งเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะพักเท้าฝั่งขวานี่ครับไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจากเลเซอร์ครับเป็นแบบ slip-on อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับโอ้โห รอบเครื่องยนต์นิ่งเดินเรียบไม่มีสะดุดนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีตำหนิไม่มีรอยล้มเฉือนหรือว่าเก็บงานนะครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังนะครับนี่ฮะสีสวยครับสีทองสวยเลยไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ 13,000 กิโลเมตรแท้คันนี้มาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งจาก Mactec นะฮะรวมถึงไฟเลี้ยวคู่หลังต่างเป็นแบบ LED ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีตำหนิครับไม่มีรอยนะฮะพักเท้าด้านซ้ายครับนี่ฮะเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอที่สำคัญมาพร้อมกับ Quick Shifter ด้วยครับคันนี้ครับมาฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้าย สีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเช่นเคยฝาวาล์วสวยนะครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะแฟริงด้านซ้ายครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวเช่นเดียวกันครับมาฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับนี่ฮะแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละครับคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบแน่นอนครับถ้าคุณหาอยู่นะสำหรับ CBR 650R คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ของแต่งจัดเต็มสภาพสวยเหมือนใหม่ครับมาเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ